อ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ใจกลางของกิจกรรมแล้วนะครับ โอ้โห ขอเสียงตบมือด้วยครับ โอ้โห ยูฮูยูฮิว เพื่ออะไรก่อนนะ เวลไวแบบติดจรวดกิจสองปีทำตามนี้ สวัสดีครับ ผมเอ็มช่องเล็ก แต่อย่างอื่นใหญ่ วันนี้นะเดี๋ยวเราไป ดูวิธีแบบสั้นๆนะครับ ได้ใจความสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นกิจสองปี ซึ่งแน่นอนครับมันมีกิจกรรมเยอะหนึ่งในนั้นก็คือกิจการการเก็บเวลซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เขาคูณอยู่นะครับ แล้วก็จะคูณเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเวลไวมีวิธีอะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำหนึ่งวิธีอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนอื่นนะครับ ก็เพื่อนๆก็ปั้นตัวใหม่เนาะอย่างที่คลิปก่อนที่ผมพูดแนะนำไปแล้วนะครับ ก็ไปเลือกดูว่าจะปั้นใหม่แบบเก้าเก้าเลย หรือจะปั้นแบบค่อยๆเก็บเวลเองเจ็ดสิบขึ้นไปก็แล้วแต่ แต่สมมตินะครับพอเราปั้นมาแล้วใช่ไหมช่วงนั้นมันเร็วอยู่แล้ว ช่วงคลาสที่สองขีดหนึ่งขีดสองมันเร็วอยู่แล้ว แต่พอเราเปลี่ยนเป็น high class ซึ่งตอนนี้ผมเป็น high class พอเป็น high class ครับสิ่งที่สำคัญก็คือ job มันจะเริ่มช้านะครับสี่สิบสาม สี่สิบห้าขึ้นไปมันเริ่มช้า พอเราเป็น high class ปุ๊บเนี่ยถ้าอยากเวลไวนะครับ high class พอเรา warp มาที่มอรูนนะครับให้เดินมาทางนี้อ่าตามผมมานะฮะจากพอ warp มาปุ๊บเดินมาซ้ายเลยนะครับ เดินยาวมาเลยนะ อ่าเสร็จแล้วเราก็เข้า warp ตรงนี้นะครับ เดินผ่าน warp ไปเลยครับปึ๊บจะได้อย่างนี้ให้กดโอเคไปนะครับปั๊บ พอเราเข้ามาในห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องกิจกรรมรวมทั้งหมดเลยนะครับอ่าซุกี้หม้อรวมฮะ <laughs> โอเคนะครับ เราก็ อ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ใจกลางของกิจกรรมแล้วนะครับ โอ้โหขอเสียงตบมือด้วยครับ โอ้โห ยูฮูยูฮิว เพื่ออะไรก่อนนะ มาทีนี้นะครับ ผมจะแนะนำ แบบทางเดียวนะก็คือ เดินตรงขึ้นมานะครับ แล้วเลี้ยวเฉียงไปขวานะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะอีสานบ้านเฮานะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตู้นี้นะครับ ซูมไปดูนะ ตู้นี้เขาก็เขียนว่าไอ้สมบัติ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ แปลเป็นไทยก็คือมันเป็นตู้สำหรับหยอดเหรียญเติม buff นี่เป็นไงล่ะอ่ะลองคลิกไปดูนะครับปุ๊บโอ้โหโบลิ่งเท่มากนะครับโบลิ่งไฟ อ่าโอเคนะครับ กด next ไปแล้วก็ มันจะมีของให้เราแลกนะครับ ถ้าเกิดใครกดครั้งแรกเนี่ย เราจะได้เหรียญ Arcade Coin มาด้วยสามเหรียญเนาะ ทีนี้ เราสามารถแลกได้หมดทุกอย่างในนี้นะครับ แต่ผมแนะนำก่อนเลยเออแล้วก็สมุดคูณข้างบนมี อี เอ็กซ์ พี มี job เนี่ยแลกได้วันละครั้งนะ ทีนี้ ถ้าเราจะแลก status ก็คือจะเป็น all status ตรงนี้นะครับ บวกสิบ ถ้าใครมาแลกเป็น เอช พี Recovery ก็คือเด้งเลือดนะครับ แล้วก็ เอส พี ก็คือ mana เด้ง mana ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บนะ แต่ต้องเป็น high class ถึงจะใช้ตู้นี้ได้นะครับ ให้เรามากดตรง เอส พี แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ให้ลองดูด้านขวาผมนะ จอด้านขวานะ ลองกดดูปุ๊บ เอ๊ะอะไรวะ <laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่ กด เอส พี นะครับ กดโอเคไปปั๊บอ่าเมื่อกี้ผมกดช้าไงใช้เงิน หนึ่งหมื่น เซนีนะครับ ซึ่งถูกนะถ้าเราไปเทียบกับข้างนอกที่เป็น แอล เอ็ม นะไม่ใช่ซื้อเซเว่นนะ แอล เอ็ม อะ แอล เอ็ม ในเกมนะครับ มันจะเป็นการเด้ง เอส พี แบบนี้เลย แต่ว่าตกเฉลี่ยแล้วก็น่าจะแพงกว่านี้นะครับ มาทีนี้เราสนใจไหมก็กดโอเคไปนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะเด้งเอฟเฟกต์ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม ด้านขวาผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์หรอวะเนี่ย เวรกรรม อ่ามันจะเด้งด้านขวาเห็นไหมตรงเนี้ย จะใช้ได้ประมาณสิบนาทีนะครับอ่าไม่ถึงแล้วต้องรีบไปแล้ว หรืออย่างอื่นเราจะรับก็ได้นะครับ ใครที่ไม่มี วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ แต่ว่ามีเงินเซนีก็ให้มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่น status เนาะกดโอเคไปนะครับ next ไปแล้วก็เสีย หนึ่งหมื่น เหมือนกันปุ๊บนั่นไงโอ้โห status ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับอ status บวกสิบกันเลยทีเดียว อ่าทีนี้อันอื่นก็จะกดอะไรก็เพิ่มก็แล้วแต่แต่นี่คือผมแนะนำว่า น่าจะทำให้เลเวลเราไวมาก ทีนี้เราก็ออกจากห้องนี้ไปนะครับ หรือว่า warp กลับเลยก็ได้นะ แนะนำว่าควรจะ save อยู่ที่มอลูนด้วยนะครับ อันนี้คือมอลูนมอลูนอยู่ตรงไหนสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมอลูนก็หรือไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยมอลูนจะอยู่ตรงซ้ายบนมอนะครับ จากมอร็อกอะขึ้นมาซ้ายบน แต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกเนี่ยเราสามารถที่จะ warp จากเมืองอิสรูดนะครับคอนเทล่าอ่าก็สามารถ warp มามอลูนได้นะ ก็ให้มากดตรงนี้นะครับคาฟ้าเนี่ยถูกบังอยู่ตรงนี้นะ ให้เรากด save ไว้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครมีพีชได้จะยิ่งดีมาก เพราะว่าเราจะได้เอาพีชเนี่ย warp รอ ตอนนี้ผมเอาพีชมารอตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยที่มีลูกโป่งเราบอลลูนอยู่ในฟ้าดูงามเฮ้ยกระดุกกระดิกซ่า เพื่ออะไรก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็ทำการ warp ไปเลยยกยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเมม warp ไปที่แซนแมนเนาะแรกๆเราน่าจะเก็บ เจ้าตัวหนอนดินโหดนะ หรือว่าแซนแมน อ่า warp ไปเลยนะครับผมยกตัวอย่างเนาะปุ๊บผมก็ warp ไปนะปั๊บ สังเกตไหมครับว่า เอช พี เราเด้งตรงขวาเนี่ยมันจะเด้งอยู่สิบนาทีใช่ไหมอ่าตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วนะ อ่าเราก็ตีปรับกด skill เลยนะครับ ใครเป็น เอ่อ archer ก็กด double นะครับ ถ้าเกิดใครเป็น hunter เออก็กด double เหมือนกัน ถ้าใครเป็น crusader เป็นนักดาบก็กด bash เห็นไหมครับเนี่ย bash กันมันเลยนะช่วงนี้นะ แล้วซื้อได้ตลอดไหมซื้อได้ตลอดนะครับ ยันเซิร์ฟเวอร์ปิดปลายปีนั่นแหละนะ เนี่ยเรากดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องคำพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เนี่ยผมเก็บเร็วมาแป๊บเดียวขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ เนี่ยแต่ปัญหาอย่างเดียวครับอ่า mana เยอะครับ แต่มอนให้ <laughs> คนดันเยอะจัดนะ ก็เลยกลายว่าลำบากเลยนี่เห็นไหม ตีแบบดูดู เอช พี ผมนะ ดู เอช พี ผมนะแทบไม่ลดเลยเอาผมวิ่งก็ได้เอาวิ่งหามอนเลยนะฮะไปเยอะไปเลยไปเยอะเจอตรงไหนตีไปเยอะแล้วนี่ตีดะตีหัวเลยนี่ เห็นไหมครับว่า เอช พี แทบไม่หมดนะฮะแทบไม่ลดเลยนะครับ ดูดิ ตีได้แบบยาวๆนะปกติเนี่ย ถ้าไม่มีเด้งตรงนี้นะ เอช พี หมดไปแล้วนะครับ ถามว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับเอ่อผมว่ามันเยอะพอที่เราจะเก็บเลเวลโดยใช้ skill ได้ตลอดเกือบตลอดนะ แล้วสมมติเพื่อนๆเลเวลแรกๆเนี่ยใครยังเลเวลไม่ถึงสี่สิบผมบอกเลยนะครับกดเจ้าตัว buff ตัวเนี้ยทำให้เราไม่มี เอส พี หมดเลยเพราะว่าพอเรากด skill buff ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอส พี ใกล้หมดปุ๊บในระหว่างนั้นมันก็เด้งใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันก็คือพอเราอัพเลเวล เอส พี เราก็กลับมาเต็มอ่ะอย่างเงี้ยเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันดีมากนะเห็นปะ เนี่ย ตีได้กับตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่มี skill ในตอนเป็น high class นะไม่ว่าจะเป็นนักดาบอ่าใช้ bash นะไม่ว่าจะเป็น knight อ่าใช้เออก็ใช้ bash แล้วก็เป็น hunter อ่า archer พ่อค้า ไม่รู้อะ skill อะไรที่ใช้ เอส พี เยอะนะครับตอนช่วงแรกๆนะเราจะมักจะไม่มี เอส พี แต่ถ้าเกิดเรากด buff นี้บอกเลยนะครับว่า ไม่มีหมด อ่าก็อันนี้เป็นการแนะนำนะครับแบบสั้นๆนะครับหรือเปล่าหรือว่ายาวแล้ววะ โอเคนะผมก็กลับแล้วเนาะเห็นไหม เอส พี ผมก็ยังไม่ยังไม่หมดเห็นไหมครับโอเคนะครับนี่ก็คือเทคนิค ง่ายๆเอาไปใช้สำหรับการเล่นกิจกรรมครั้งนี้อย่าลืมนะครับ เจ้าตัวเมื่อกี้เราจะเข้าได้เราจะไปกด buff ได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยน high class แล้วถ้าใครที่อัพ high class แล้วอย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับขอให้ทุกคนสนุกสนานนะครับกับกิจสองปีในปีนี้นะครับยิ่งใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อนเพราะว่าสองปีก็เพิ่งมีครั้งแรกนี่หว่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีครับ